หาคอมดีๆใช่ไหมล่ะ มาร้านนี้เลย มีคอมไซส์มีแต่คอมดีๆสเปคแรงพ่อค้าเป็นกันเอง มาที่นี่เลยนะครับ
โอเคแล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาไต่แรงค์นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราจะให้ดูแรงของเรานะครับ นี่ นี่คือแรงของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นโกสองให้ได้ ไป เราลุยกันเลย คือผมจะบอกก่อนว่า คือผมก็เล่นไม่เก่งนะครับ ก็เป็นมือใหม่หัดเล่นนะ อันนี้คือรหัสที่ผมเคยได้มา ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก นี่ผมเป็นสายฟรีเห็นปะ ผมสายฟรีเห็นไหม นะทุกคน ผมไม่ได้เก่งเลย รอให้ผมคลิปผมคนดูห้าร้อยคนหกร้อยคน ผมจะมาทำการ เล่น ต่อเนื่องครับ อย่างมาก อย่างมากก็คือกดให้ผมก็ได้ ผมจะได้เล่นให้ได้ตลอด จะได้เล่นตลอด เพราะว่าผม ผมทำคลิป ผมต้องตัดไงครับ ก็ ไม่ใช่เล่นๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เราจะลงเอ่อ ตรงไหนดี ตรงไหน เอ่อ ลงหอดูดาวดีกว่าไหม คาร์ตูนดีกว่าครับ หรือว่าเราจะตาม ตามนี้เลย ริมแม่น้ำ หมู่บ้านริมน้ำแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะยิงได้ไหม ต้อง ดูด้วยแหละ ผมไม่ค่อยเก่งหรอก อ่า การิการิเลสโตย มาแล้วทุกคน ที่หนึ่งนะ เราต้องเอาที่หนึ่งนะทุกคน ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงทุกคน ค่อยไป ไม่มีคนลงหอนาฬิกาเลยนะครับ เราก็จะฟาร์มให้เต็มอิ่ม แล้วค่อย ไปศัตรู เฮ้ย เรา เราต้องฟาร์มเก็บทุกคน มีอะไรเอามาให้หมดก่อนตอนนี้ ถ้าตายก็ความผิดผมเองแหละ เล่นไม่เก่ง เฮ้ยสกาทุกคน ทีหนึ่งไม่ไหว ปุ่มก็จะใหญ่หน่อยนะทุกคน กระเป๋าใกล้จะเต็มแล้วดูทุกคนกระเป๋า ไต่แรงนะครับ ก็จะขึ้นโกสองให้ได้ แต่ ผมโกหนึ่งก่อนแล้วกัน ผมขี้เกียจตัด ไม่ใช่ขี้ไม่ใช่ขี้เกียจตัดหรอก ผมอะ memory ความจำผมเต็มไงทุกคน ผมก็ต้องเนี่ย ต้องลบอะไรบ้างแหละ ถ้ามีเสียง รถเสียงอะไรขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะขึ้นโรงงานกันเลยนะครับ หรือว่าเราจะขึ้นพริกดี ขึ้นพริกดีกว่าครับทุกคน เฮ้ยมีคนทุกคน มีคนยิงต่อ เกือบตายทุกคน เราไม่มีระเบิด จะตายทุกคนผมจะตาย เราต้องรีบไปจากที่นี่ทุกคน ไม่งั้นเราตายแน่ โอ้ไม่ ผมเห็นมีคนอยู่ตรงหอคอยนะตอนแรก ตอนนี้ไม่เห็นแล้วทุกคนไม่เป็นไร น่าจะมีคนแหละ เออ ไม่มีทุกคน เราก็จะขึ้นพีคเลยนะ ผมไม่มีไอวอลด้วยเด็ก เราเล่นแรงเราก็จะจริงจังหน่อยครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นกับเพื่อนเพราะเพื่อนทำงานครับ วันนี้ผมก็ว่างผมเรียนอยู่สารพัดช่างครับก็ มีคาบว่างด้วยวันหนึ่ง มีคนบอกกันด้านบนครับท่านผู้ชม เห็นแล้ว ตายครับท่านผู้ชม บอทหรือเปล่าครับทุกคน ก็ไม่น่าจะใช่นะ อันนี้ผมไม่ได้ด่านะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับ มีคนท่านผู้ชม เอาเขาโดนยิงท่านผู้ชมยิงจากใครไม่รู้ เออ ผมไม่มีไอวอลทุกคน ผมหลบก่อนผมไม่มีไอวอล มีคนมีคน ตายทุกคนตาย เหมือนมีคนกำลังจะวิ่งมานะ ผมว่า เขาไม่มีไอวอลเลยคนนี้ ยังไง หลบก่อนทุกคน คนยิงกันด้านบน เอ้ยผมลืมเก็บยานะแต่กระเป๋ามันจะเต็มแล้ว จังมากทุกคน อ๋อท่านผู้ชมนี่ไง ตาย คนนี้น่าจะมีไอ้บอลครับท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจ ขอเปลี่ยนเป็น เอ็ก เอ็ม แปด ครับ มีคนด้านหน้าผม กอดกอดผมแตกท่านผู้ชม เห็นหัวเขาละ เขากำลังย่องมาครับท่านผู้ชม แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะขึ้นมาไหม เขาอยู่ที่ที่ได้เปรียบผมกว่า เพราะว่าผมไม่มีเกาะด้วย ผมอาจจะตายได้ แล้วผมจะวิ่งไปนู่นนะครับ เราจะเอาไงดีกับเขาท่านผู้ชม เขามีเกาะดิ ผมเกาะหนึ่งอะ ผมขออยู่แถวนี้ก่อนนะครับ ผมอาจจะสู้เขาไม่ได้ โอ้ คนนี้ไม่มียาเลยอะ เหมือนว่าคนนี้เขาจะไปแล้วนะครับ เราก็จะไปเรื่อยๆ เหมือนเหมือนเขาจะไปแล้วนะครับ ผมไม่มียาทุกคน กระเป๋าผมเต็มเร็วมากเลย เราต้องเล่นขอบวงนั้นนะผู้ชม เพราะว่า การเล่นแรงเนี่ย เพราะว่าเราต้องมีทักษะในการเล่นนะ แต่ ประเด็นคือผมลากหัวไม่เป็นนะ และผม ไม่ชอบลากหัวด้วย แล้วแต่ นะครับ เพราะว่า เพราะลากหัวมันก็ไม่ได้อะไรหรอก ถ้าลากหัวอย่างเดียวก็ ไม่ได้ยิงตัวก็ไม่คุ้มหรอกครับ สำหรับผมนะ ตายยากด้วยแหละ มีเขามีอันนี้ด้วย มีคนทับชน ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น มีคนบวกกันนะครับท่านผู้ชม เจ็บมากครับ คือผมไม่มียาท่านผู้ชม ผมจะวิ่งไปก่อนนะ เขาไม่เห็นครับ เขา น่าจะเข้าบ้านแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยเขายิงเจ็บมากเลยครับ เฮ้ย โอ้ เอาใหม่ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็ อ่า นี่ครับแรงของเรา คลิปนี้ผมก็ไม่ได้อะไรมากครับ ถ้าอยากให้เล่นคลิปต่อไปก็ ใต้คอมเมนต์ครับ อยากให้ผมทำอะไรกับเกี่ยวกับ Free Fire ก็ จบเพียงแค่นี้ อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ